สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในหลักสูตร Fast to Food สูตรปั้นเชฟครั้งที่ 2 ค่ะ วันนี้มีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราต้องติดตามและเข้าไปข้างในกันนะคะ ตอนนี้กำลังเข้มข้นมากทีเดียวค่ะ ตามพี่ปุ๋ยมาค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็เป็นจุดลงทะเบียนนะคะ สวัสดีค่ะพี่นุ้ยค่ะ สวัสดีค่ะ พี่นุ้ยอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เช้าแล้วค่ะ เพราะว่ามีคนทยอยมาลงทะเบียนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ วันนี้มีคนมาลงทะเบียนนะคะ ทั้งหมด 14 คน แล้วเราก็จะแจกสูตรอาหาร แล้วก็แจกผ้ากันเปื้อนด้วย เป็นผ้ากันเปื้อนของทางศูนย์เรียนรู้โดยเฉพาะเลยค่ะ
ตอนนี้ท่านวิทยากรกำลังสอนอยู่ค่ะ เราคงต้องส่งเสียงดังไม่ได้ ลองมองไปสิคะ ตอนนี้ทุกคนกำลังขมักเขม้นนะคะ เขากำลังเริ่มเรียนรู้ตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเชฟก็กำลังอบรมนักเรียนอยู่ค่ะ เดี๋ยวเรามาคุยกับเชฟแป๊บหนึ่งสั้นๆนะคะ เพราะว่าไม่อยากจะขัดจังหวะการเรียนนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะวันนี้นักเรียน
โอ้วันนี้ทุกท่านมีความตั้งใจอย่างมากเลยนะครับในการที่ฝึกอบรมนะเกี่ยวกับเรื่องอาหารจานเดียวสร้างอาชีพนะครับผมโอ้โหเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับที่จะทำให้ประชาชนที่เขาสนใจนะในการที่จะประกอบอาชีพทำอาหารตามสั่งได้นำเอาวิชาความรู้ที่ถ่ายทอดในวันนี้ไปใช้
ค่ะ ทุกท่านคะเชฟสละเวลาวันหยุดมาในวันนี้นะคะ แล้วฝีมือท่านก็ไม่ธรรมดาสูตรวันนี้แจกฟรีค่ะ เป็นสูตรของเชฟท่านโดยตรงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนักเรียนกันค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ สนุกไหมคะ
สนุกมากค่ะ ได้ความรู้เยอะเลยค่ะ
เชฟ ได้ความรู้นะคะ เชฟอธิบายเข้าใจง่ายไหมคะ
เข้าใจง่ายครับ สนุกด้วย มีมุกด้วย
มีมุกด้วยนะ กลับไปต้องทำได้แน่นอนใช่ไหมวันนี้
ชัวร์ค่ะ
ชัวร์ค่ะ เดี๋ยวรอชิมนะคะ ตอนกลางวัน เป็นอย่างไรบ้างคะ สนุกไหมคะ
ครับ สนุกครับคุณครูสอนให้จากหั่นอย่างนี้เป็นแบบนี้เลยครับ
โอ้ อันนี้คืออดีตนะคะ อันนี้คือปัจจุบันถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับ
เป็นอย่างไรบ้างคะวันนี้
อ๋อสวัสดีค่ะอ๋อสนุกดีค่ะได้ความรู้ด้วยค่ะ
สนุกดีนะ ค่ะ แล้วก็ตอนจากเดิมเนี่ยเคยหั่นผักอะไรแบบนี้ไหม
ค่ะ เคยบ้างแต่ว่าอาจจะไม่ค่อยรู้เทคนิคเท่าไหร่อะค่ะมาวันนี้ก็ได้ข้อมูลได้เทคนิคจากเชฟเยอะเหมือนกันนะคะ
โอเคเยี่ยมค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวรอชิมนะ
ได้
น้องไมค์ปัจจุบันเนี่ยก็จริงๆแล้วขายอาหารออนไลน์อยู่แล้วด้วยเนาะ แต่วันนี้น่าจะมีเมนูใหม่ๆไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะเพราะปกติยังไม่เคยทำผัดพริกแกงค่ะก็ได้มาเรียนผัดพริกแกงเพิ่มแล้วก็หมูกระเทียมเพิ่มค่ะ
อ๋อ เดี๋ยวเราต้องมาชิมของน้องไมค์ด้วยค่ะ
ต้องขอขอบคุณเลยนะครับว่าเป็นโครงการที่ดีมาก แล้วก็เห็นความตั้งใจของศูนย์ที่ก็เรียกว่าทำงานเพื่อส่วนรวม
เป็นจุดเริ่มต้นในการทำให้การทำอาหารเนี่ยมันมีความสุข
ประทับใจตั้งแต่ตอนเริ่มสมัครแล้วครับผมทุกคนมีรอยยิ้มตลอด
มีการไปเข้าคอร์สอบรมฟรีเหมือนกันแต่มันไม่มีฟรี 100%จริง อย่างที่นี่ องค์ความรู้ที่เชฟเคนให้ทำให้เรารู้ว่าบางครั้งเราทำอาหารทานเองในบ้านมันถูกปากเราในบ้าน แต่ทำยังไงให้กลมกล่อม
ก็เป็นเมนูที่หนูไม่กล้าทำมานานแล้วค่ะ เพราะว่า เคยทำแล้วไม่อร่อยเลย ได้ความรู้อะค่ะไปต่อยอดในร้านของหนูได้นะคะ จากเมนูมีแค่ 2 เมนูก็จะเป็น 4-5 เมนู 6 เมนู
ก็จะนำเอาไปเป็นวิชาติดตัวค่ะ เพื่อที่จะต่อยอดไปในอนาคตค่ะ
รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มีโอกาสนะมาสอนทุกคนครับสามารถที่จะร่วมกันให้โครงการเนี่ยเสร็จสิ้นไปได้อย่างสมบูรณ์นะครับ คือเราเห็นความตั้งใจในการที่จะมารับความรู้สำหรับโครงการในวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ อย่างมากเลยนะครับผมครับขอบคุณมากครับผม